ทิปแจกไพ่ในคาสิโนอเมริกาที่ออมทำอยู่เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ได้เงินสดไหมแล้วเสียภาษียังไงวันนี้จะมาบอกรายละเอียดทุกอย่างนะคะ
วันนี้ออมทำงานแจกไพ่8ชั่วโมงได้ทิป 450 เหรียญค่ะ
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 15,000 บาทนะคะ
ฝั่งใบเสร็จซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทิปที่ออมแจกไพ่เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยทำได้ 1,300 เมื่อวานทำทิปได้เยอะมากแล้วดูทิปวันนี้ที่ห่างไกลกันมากสงสัยว่าทิปที่พี่ได้ต่อวันเนี่ยพี่ต้องไปแชร์กับดีลเลอร์คนอื่นหรือเปล่า
40 เหรียญ คนนะคะ
ไม่ต้องแชร์นะคะ
คาสิโนที่ออมทำเนี่ยเป็นแบบทิปเก็บของใครของมันมี toke box ส่วนตัวเวลาเดินไปแจกไพ่
ส่วนใบเสร็จที่ออมให้ทุกคนดูเนี่ยก็จะมีชื่อออมชัดเจนนะคะ employee คือใคร วันที่ทำงานคือวันที่เท่าไหร่ chip amount วันนั้นทำได้เท่าไหร่ ใบเสร็จนี้ออมจะได้ต่อเมื่อหลังจากที่ออมเลิกงานแล้วออมก็เอากระปุกทิป
ชัดเจน
toke box เนี่ยไปที่แคชเชียร์แล้วเขาก็จะนับชิปให้เราต่อวันว่าเราทำเงินได้เท่าไหร่
พนักงานที่แคชเชียร์ก็จะไขกุญแจ toke box แล้วก็เททิปออกมาทั้งหมดแล้วก็นับให้เราเห็นจะๆเลยว่าวันนั้นเราทำได้เท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะปริ้นใบเสร็จออกมา
คาสิโนจ่ายทิปให้แบบไหนเหรอคะ ก็จ่ายทุกๆ 2 อาทิตย์นะคะ รวมค่าชั่วโมง แล้วก็ค่าทิปที่เราทำได้ภายใน 2 อาทิตย์
ฝ่ายบัญชีก็จะคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยนะคะ ว่าใน 2 อาทิตย์เนี่ยเราทำงานกี่ชั่วโมง และได้ทิปทั้งหมดเท่าไหร่ภายใน 10 วัน
หลังจากคาสิโนคำนวณเสร็จสรรพแล้วเขาก็จะนำไปหักภาษีหัก 401k นะคะ หักแบบเต็มจำนวนเลยแจกไพ่
ดีเลอร์แจก
table game ไม่มีสิทธิ์รับเงินสดนะคะ ทุกดอลลาร์ต้องเข้าระบบเพื่อเสียภาษีออมถึงบอกไงว่าออมเสียภาษีเยอะมากนะคะ
ทั้งหมด
เพราะว่าทิปแต่ละวันของออมเนี่ยออมต้องเสียอย่างน้อย 30%คาสิโนแต่ละที่มีระบบทิปที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ขั้นต่ำ
บางคาสิโนเป็นระบบทิปรวมก็คือดีลเลอร์ทุกคนทำเงินได้เท่าไหร่สิ้นเดือนเอามาถ้าเป็นคาสิโนที่เป็นแบบระบบทิปรวมนะคะดีลเลอร์ก็จะไม่ได้ใบเสร็จแบบนี้ทุกวันแบบออมนะคะ
หารกัน
เพราะว่าเขาจะมีแบบ tip box ใหญ่ ๆ ที่เพื่อหยอดต่อวันแล้วก็เอาไปหารรวมกันสิ้นเดือนทีเดียวจบแบบนั้นมีเยอะมากในลาสเวกัสนะคะ
ซึ่งคาสิโน
แล้วก็บางรัฐในอเมริกา เราเป็นผู้แจกไพ่เราต้องเป็นคนเลือกเองว่าเราอยากจะทำงานคาสิโนแบบไหนงานคาสิโนที่เป็นทิปรวม
อยากจะทำ
คือเอาทุกคนทำได้เท่าไหร่เอามารวมกันแล้วก็หารกันสิ้นเดือนแบบนั้นก็จะได้จ่าย PTO ด้วยคาสิโนที่เป็นทิปแยกแบบออมนะคะดีลเลอร์ทำได้เท่าไหร่เก็บในส่วนของดีลเลอร์คนนั้นคนเดียวไม่ต้องไปแชร์กับใคร
หรือค่าทิป
ซึ่งออมชอบระบบแบบนี้เพราะเรามีโอกาสทำเงินได้เยอะกว่าลาสเวกัสนะคะออมอยู่แคลิฟอร์เนียแต่คาสิโนที่ลาสเวกัสส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบระบบทิปรวมเกือบทั้งหมดมีอยู่แค่ 2-3 แห่งเท่านั้นที่เป็นแบบทิปแยกนะคะ
ออมไม่ได้อยู่ มีนะคะ
ฉะนั้นเราเป็นคนแจกไพ่เราต้องเป็นคนเลือกเองนะคะ ว่าอยากจะทำคาสิโนแบบไหนที่เราต้องการ